เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็สุขภาพของคุณพ่อของคุณนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ หลายคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล มีโอกาสได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศ จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่คุณนัด คนที่คุณรอจะมาหา ช่วงนี้การงานนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง อาจจะต้องอดทนพอสมควรนะคะ อาจจะต้องฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับการทำงานค่อนข้างเยอะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนและอุปถัมภ์คุณนะคะ ระวังสุขภาพสายตาคอบ่าไหล่นะคะ มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาล ระวังสุขภาพของตัวคุณเอง แล้วก็คนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนเบื่อๆเซ็งๆ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนไกลๆคนเดียว ไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ ระวังสุขภาพของคุณพ่อของคุณเกี่ยวกับกระดูกสันหลังนะคะ เอว ขา นะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินนะคะ ปวดขานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คืออายุของคุณพ่อของคุณ แล้วก็ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียว สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สองสี่เจ็ด นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ